รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผมภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้วเนื่องจากมีข้อผิดพลาดจึงมีการลบและแก้ไขใหม่เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผมส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมากก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆเพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้นพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม JoJoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมีคนช่วยแต่ต่อแล้วลงกันแบบรัวๆเจอกันอีกแล้วครับผมหลังจากที่เพิ่งจะเจอกันไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ววันนี้เป็นงานเดินเส้นเต็มหลังบรรยากาศในร้านวันนี้มีผมกับช่างกรประจำการอยู่สองคนของผมเป็นงานเต็มหลังรูปเสือกับปลาคาร์ฟลูกค้าตั้งโจทย์มาเป็นเสือกับปลาคาร์ฟแต่ว่าให้ผมเป็นคนเลือกตัวละครเองว่าจะเอาเป็นเสือตัวไหนปลาคาร์ฟตัวไหนก็ตาม feel วันนั้นเลยครับไม่ได้ทำแบบกันมาก่อน สี่ห้า วันหรืออาทิตย์กว่าทำวันนั้นเลยลูกค้ามาถึงคุยหน้างานทำตรงนั้นเลยส่วนช่างกรมีเป็นงานเต็มหน้าอกด้านบนมีรูปปลาหมึกแล้วก็กบเหมือนกันครับผมโจทย์มาตามคำขอลูกค้าลูกค้าอยากได้ปลาหมึกแล้วก็กบผมไม่รู้ว่ากบตัวนี้มันชื่อว่าอะไรแต่เขาว่ามันอยู่ในการ์ตูนเรื่องนารูโตะส่วนปลาหมึกลูกค้าให้อิสระทางความคิด ให้ช่างกรออกแบบตามใจช่างกรว่าอยากทำว่าทำออกมาแล้วสวยหรือผสมผสานกับกบตัวนี้แล้วจะออกมาดีและงานวันนี้จะออกมาเป็นยังไงบรรยากาศในร้านจะวุ่นวายแค่ไหนเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลย นี่ก็งานช่างกรวันนี้เป็นงานออกแบบ แต่ก็ไม่ได้ออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตัวกบนี่ก็จะไปเอามาจากในเน็ตแล้วก็เอามาผสมกับปลาหมึกที่ช่างกรออกแบบเอง เดี๋ยวให้ช่างลองวาด background คร่าวๆให้ดู ว่าจะออกมาเป็นยังไงส่วนของผมวันนี้เป็นเสือกับปลาคาร์ฟตามใจลูกค้าบ้าง
Everybody put your hands in the air.
อันนี้ก็เป็นลูกค้าผมครับ อันนี้อยู่ใน การ เอาซีนออก อันนี้เราทิ้งยาชาไว้ชั่วโมงกว่า ทำแบบนานจริงๆมันต้องทิ้งไว้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะ สนใจก็สั่งมาได้ สองร้อยห้าสิบ หลอดละ หรือจะเอาเยอะกว่านั้นก็ทักมา
Everybody put your hands in the air.
Invincible.
อันนี้ก็เป็นแบบที่ลูกค้าอยากได้นะ แต่ผมก็เปลี่ยนแปลง ตามใจอีกนิดหน่อย
Hellcat. Coming like a Hellcat.
ลูกค้าหลับ
Everybody put your hands in the air.
ตอนนี้ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วคะช่าง
สองชั่วโมงครับ
เป็นไงบ้างคะลูกค้ายังชาอยู่ไหมคะ
ชาอยู่ครับ
ต่อไปมาดูทางช่างโจ้กันบ้างนะคะ วันนี้เป็นงานอะไรคะช่าง
งานสัก เล่มหลังเสือปะครับ
นี่ทำตั้งแต่กี่ชั่วโมงคะ
ลูกค้ามาเที่ยงอ่ะเพิ่งได้เริ่มตอนสี่โมงครึ่ง
<laughs> ที่เหลือทำอะไรอยู่
ทำพิธีอยู่ลำลำทำพิธี
เรื่องล้ำนี่ต้องไว้ใจช่างโจเลยนะ
ลำสวยที่สุดในสมุทรปราการนะ
งานเต็มหลังใช้ยาชากี่หลอดคะช่าง
ปกติร้านอื่นเขาก็ใช้ประมาณสักสองสามหลอดนะแต่ผมใช้สี่หลอดเอาชัวร์เลยขอให้มันหนาๆ เอาให้มันแบบว่าชาที่สุดเท่าที่จะได้แต่ก็ต้องถามลูกค้าด้วยความพร้อมเพราะว่า ยาชาราคามันก็ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไหวก็นั่นเลยสี่ห้าหลอดตึบแน่ แต่ยังไงพอสักไปเรื่อยตรงที่มันเปิดผิวไปแล้วยังไงมันก็ต้องรู้สึกอ่ะ ก็อาจจะช่วยได้ช่วงแรกๆหรือหนึ่งถึงสองชั่วโมงแรกอาจจะรู้สึกน้อยช่วงครึ่งชั่วโมงแรกก็อาจจะไม่รู้สึกเลย แต่พอมันขึ้นไปได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงานอ่ะ ยังไงก็ต้องเจ็บแล้วล่ะแต่ว่ามันก็จะไม่เจ็บเท่ากับสดๆแบบไม่ได้ใช้ยาชาเลย
เพราะว่างานเต็มหลังนี่ใช้เวลานานใช่ไหมคะ
สักจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงแล้วแต่ความละเอียดแล้วก็ หลายๆอย่างด้วย
สรุปคือใช้ยาชาก็ทำให้อดทนนานขึ้นใช่ไหมคะ
ใช้ก็เจ็บอยู่ดีอะ <laughs> แต่มันดีกว่าสดไงแต่ว่าช่วงแรกมันก็จะสบายหน่อยประมาณสักครึ่งงานขึ้นไปอ่ะมันจะเริ่มรู้สึกแสบไอ้จุดที่เราสักไปแล้วอ่ะแต่คือมันดีกว่าสดอยู่แล้วแหละ
แล้วถ้าเป็นงานลงสีช่างใช้ไหมคะ
ที่ร้านไม่ได้ใช้เลย มันจริงๆเห็นร้านคนอื่นเขาก็ใช้กันมันก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรหรอกแต่ว่ามันเสียเวลาด้วยเวลาที่จำกัดของผมในแต่ละวันอยู่แล้วด้วยต้องมารอยาชาเวลาลงสี ทีละชั่วโมงนึงผมก็เลยไม่ค่อยสะดวกครับ
Okay.
องค์ที่ทำตอนนี้เลยช่างใช้เข็มเบอร์อะไรอยู่คะ
ตอนนี้ใช้เป็น เจ็ด อาร์ แอล ของ Elite ครับ อ่า เจ็ด อาร์ แอล ศูนย์จุดสามห้า ธรรมดา ตรงน้ำจะไม่ค่อยเน้นมากก็เลยจะให้ใช้เป็นเส้นเล็กหน่อย
Everybody put your hands in the air. Everybody put your hands in the air.
ลูกค้าอึดมากนะคะ ลงเงากันต่อเลย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ทำไปทั้งหมดประมาณ ห้าชั่วโมงรวมพักนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมงคะ
มาตั้งแต่เที่ยงอ่ะผมไม่รู้ว่าสักไปกี่ชั่วโมงอ่ะมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งอ่ะ ได้ไปยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ
สักก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะ
อืมอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่ามันถึงจะแบบเออมาถึงช่างโจ้จริงๆอย่างเงี้ย ถ้าสักแป๊บเดียวไม่ใช่ มาถูกที่แล้ว
ถึงไหนแล้วคะช่าง คนอื่นเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็พอแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮียดูดิตั้งแต่เที่ยงอ่ะเนี่ยสามทุ่มแล้วดูนาฬิกาดิ
นาฬิกาใกล้ สามทุ่มสิบห้าแล้วจะสามทุ่มครึ่งอยู่แล้ว
Everybody put your hands in the air.
ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดแผลหลังสักนะ การล้างระหว่างวันหรืออาบน้ำเปล่าแล้วมันเช็ดคราบเลือดคราบนู่นคราบนี้ไม่ค่อยออกก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับผม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแผลสักนะ ก็จะใช้ง่ายก็จะออกมาเป็นโฟมประมาณนี้ เราก็ปั่นเบาๆ เพราะว่าแผลหลังสักเนี่ยมันจะอักเสบทุกคนก็รู้อยู่แล้วไหมมันจะค่อนข้างเจ็บถ้าเราถูแรง พอยิ่งถูไม่ออกยิ่งถูแรงมันก็ยิ่งเจ็บใช่ไหมเราก็เนี่ยปั่นเบาๆ ถ้ามีคราบเลือดที่มันสะดุดมือมันก็จะรู้เลยว่าเออเลือดแห้งเราก็ปั่นซ้ำๆหน่อยปั่นซ้ำๆใช้มือเปล่าเนี่ยครับ ใช้มือเปล่าแล้วล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ อย่างวันแรกที่เพิ่งสักกลับจากช่างมาบางทีพวกรอยดาพวกรอยปากกาบางอันมันก็จะไม่ออกก็อันตัวนี้ก็ช่วยได้ จะได้ไม่ต้องถูแรงให้มันเจ็บ ถ้าล้างน้ำเปล่าอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยออกอยู่แล้ว ถ้าเกิดคนที่เคยสักบ่อยๆ หรือเคยสักมาก็จะรู้ว่ามันเช็ดออกยาก นี่ก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดแผลสักมันก็เช็ดออก นี่ก็ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าแล้วก็คือเรียบร้อยเลยก็ง่ายๆแค่นี้ครับ จะวันละรอบสองรอบแล้วแต่ความสะดวกเลยพกพาง่าย ไม่ต้องใช้ได้แค่ที่บ้านอย่างเดียว ไม่ต้องอาบน้ำระหว่างวันเราก็แวะใช้ตัวนี้ล้างได้ จากนั้นก็ใช้ครีมบำรุงรอยสักที่เรามีอยู่ทาหลังทำความสะอาดครับ ก็ฝากไว้ครับ ถ้าเกิดสำหรับใครสนใจก็ขวดละหนึ่งร้อยบาทเอ่อขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใช้ได้เป็นเดือนเลยแหละ ถ้าเกิดว่าคนล้างแค่วันละรอบสองรอบไม่ใช้เยอะนะ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบเหมือนเดิมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วย มาวันนี้ก็จะมาฝากเรื่องการจองคิวกับช่างที่ร้านนะครับผม ผมเข้าใจว่าช่างที่ร้านสองคนนี้ยังไม่ได้มีชื่อเสียงพอที่จะให้ความเคารพว่าเกรงใจกันพอสมควร ถึงจะให้ค่าในการนัดแล้วมาตามนัดทุกครั้งทุกครั้งไป เข้าใจเหตุผลของบางคนครับผมว่าติดงานอยู่ต่างจังหวัดกลับไม่ทันหรือว่างานด่วนงานเร่งถ้าหยุดจะขาดรายได้ไป หรือคุณจะเสียลูกค้าจะโดนเจ้านายด่าอะไร ผมเข้าใจหมดแหละครับ แต่ว่าวันที่คุณจองมา ผมก็ถามคุณให้เช็คให้ดีแล้ว เลือกวันที่คิดว่าสะดวกที่สุดมาก่อน พอถึงเวลาคุณมาไม่ได้ ช่างผมขาดรายได้ ตรงนี้ไม่มีใครเข้าใจ มัดจำที่คุณให้มาน้อยนิด กินข้าวมื้อเดียวก็หมดแล้วครับ หรือคุณอาจจะมองว่าไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้กินเงินมัดจำฟรีๆไป ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร มัดจำที่คุณให้มามันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของรายได้ที่เขาควรจะได้ ถ้าเกิดเขาได้ทำงาน และผลงานที่เขาจะได้โชว์ออกไป ว่าเขาตั้งใจทำงานแค่ไหน เพื่อให้ลูกค้าคนอื่นๆที่กำลังจะตัดสินใจมาเลือกสักกับช่างที่ร้านคนไหนก็แล้วแต่ของผม คุณก็ไปตัดโอกาสเขา และไหนจะคนที่สนใจ จองคิวเข้ามาวันเดียวกับคุณที่เขาสะดวกมาจริงๆแต่เขาโอนมัดจำมาช้ากว่าคุณคุณก็ได้สิทธิ์นี้ไปแต่พอถึงเวลาคุณมองข้ามกันแบบนี้ถามว่าอยากให้คิวของช่างที่ร้านผมเต็มทุกวันไหมผมก็อยากให้เต็มแต่ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้อยู่บ่อยๆผมก็ไม่ไหวครับไม่ใช่แค่เรื่องขาดรายได้หรือว่ารายได้น้อยลงมันเป็นการมองข้ามที่ไม่ให้เกียรติช่างสักไม่ว่าคุณจะรวยหรือมีธุรกิจส่วนตัวหรือจะมีอำนาจมากมายขนาดไหนคุณอาจจะมองว่าช่างที่ร้านของผมไม่ได้ดังพอที่คุณจะต้องมารอคิวแล้วก็ต้องมาให้ได้ในวันที่นัดหรือว่าแค่คิดว่าถ้าเกิดคุณมาไม่ได้เขาก็เอามัดจำไปกินเปล่าๆโดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลยถ้าคุณคิดแบบนี้ผมขอร้องครับอย่าจองเข้ามาเลยเสียโอกาสทั้งคนที่เขาพร้อมทั้งโอกาสที่ช่างจะได้แสดงฝีมือแล้วก็อะไรหลายๆอย่างหรือคุณจะอ้างว่าคุณมีภาระนู่นนี่ช่างผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันครับทุกคนมีรายจ่ายหมดถ้าคุณคิดว่าไม่พร้อมหรือไม่สะดวกจริงๆก็อย่าจองเข้ามาเลยครับขอร้องงานส่วนใหญ่ที่ผมกับช่างที่ร้านรับส่วนมากจะเป็นงานใหญ่ๆคือคุณกับผมต้องมาเจอกันอย่างน้อย เจ็ดแปด รอบถ้าคุณทำนิสัยอย่างนี้ตั้งแต่แรก และเจ็ดแปดรอบที่เหลือเราจะมองหน้ากันยังไงคุณให้เหตุผลว่าอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้จริงๆจะให้คุณรับผิดชอบยังไงคำถามแบบนี้จะให้ผมตอบยังไงเอาตรงๆนะถ้าเกิดคุณมาสักวันเนี้ยจริงๆแล้วเขาต้องได้เท่าไหร่อะ ที่ผมแจ้งราคาไปตั้งแต่แรกอะนั่นแหละครับคุณโอนมาทั้งหมดนั่นโดยที่ไม่ได้สักโอเคปะล่ะถ้าคุณโอเคผมก็โอเคก็ก่อนจากกันนะครับผมผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้โพสต์เมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะไปต่อเนื่องจากคลิปที่ผมได้อ่านคอมเมนต์มาหรือเปล่ามีอยู่คลิปหนึ่งมีคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ลองไปสักนอกสถานที่บ้างเร็วๆนี้ผมจะพาช่างสักในร้านแล้วก็ทีมงานตัดต่อไปเที่ยวต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสได้ไปสักนอกสถานที่หรือว่าช่างคนไหนมีลูกค้าใกล้เคียงกับจังหวัดนั้นพอดีก็จะมาทำคลิปนี้ให้ดูกันนะครับผมจะได้รวมไปถึงบรรยากาศการเที่ยวแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวบางอย่างไม่ได้ทำขนาดสักอยู่ที่บ้านก็จะได้เห็นมุมมองต่างๆของช่างแต่ละคนแล้วก็ความเป็นอยู่ของครอบครัว Perfect Tattoo ของเราแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ว่าแนะนำเรื่องการตัดต่อนะครับผมว่าการตัดต่อปัจจุบันไม่ค่อยโอเคอยากให้กลับไปตัดต่อเหมือนเดิมดูง่ายกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้ผมมีน้องมาช่วยตัดต่อ สองถึงสาม คนหนึ่งคนเริ่มจากไม่เป็นเลยผมสอนทุกอย่างด้วยเวลาแค่สั้นๆช่วงเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนกับอีกหนึ่งคนน้องเก่งอยู่แล้วเรื่องตัดต่อน้องมีช่องของตัวเองใครอยากไปดูไลฟ์สไตล์ของน้องเขาก็ช่องนี้เลยครับ ติดตามกันไม่ได้ครับผมแต่ที่จะอธิบายต่อก็คือน้องเก่งอยู่แล้วน้องมีฝีมืออยู่แล้วแต่แค่รสนิยมคนเรามันไม่เหมือนกันความต้องการมันต่างกันแล้วน้องก็ทำงานค่อนข้างที่จะเก่งเพราะว่าการตัดต่อผมไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่เนื่องจากการไม่มีความรู้แล้วก็หัดตัดต่อตามความต้องการของตัวเองจึงออกมาเป็นประมาณนั้นพวกพี่ๆที่ติดตามมานานจนปัจจุบันนี้น่าจะ อี พี ที่สี่สิบกว่าแล้วก็อาจจะเป็นเพราะพวกพี่ๆเสพความที่ผมเป็นคนตัดต่อออกไปแบบนั้นมาสี่สิบกว่า อี พี แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันดูง่ายกว่าแต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันอยู่ครับผมผมจะบอกน้องๆทุกคลิปว่าอันไหนที่ผมไม่ค่อยชอบอันไหนที่ผมโอเค จะให้น้องๆปรับเปลี่ยนมารสนิยมใกล้เคียงกับตัวผม แล้วก็ส่วนไหนที่น้องๆเขามี skill เหนือกว่าผมอยู่แล้ว ผมก็จะให้เขาแนะนำผม แล้วถ้าออกมาดีไม่ดีผมก็จะเป็นคนตัดสินใจอีกทีว่าจะคัดตรงไหนออกหรือจะเก็บตรงไหนไว้ ยังไงก็ขอเวลาอีกสัก สองสาม เดือนทุกอย่างน่าจะลงตัวแล้วรวมไปถึงเรื่องอุปกรณ์การถ่ายทำทุกอย่างด้วย หลังจากนี้อีกเดือนสองเดือนทุกอย่างน่าจะโอเคกว่านี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอโทษอะไรที่ไม่สมควร ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาหรือการแสดงบางอย่างที่อยากให้มีเสียงหัวเราะ หรือเป็นการตัดต่อที่ไม่ค่อยเข้าตาของพี่ๆบางคนครับผม ยังไงก็ตอนนี้ยอด sub เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆ อีกไม่นานน่าจะได้เห็นโล่เงินแสน sub กัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่คิดด้วยว่ามันจะถึงวันนี้ แต่ว่ายังไงคนเราต้องไปเรื่อยๆ ผมว่าทีมงานจะพัฒนาฝีมือให้ดีที่สุด แล้วก็จะรับฟังทุกคอมเมนต์แล้วเอามาปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ และสำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ผมลงไปในทุกคลิป ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงรอยสัก น้ำยาทำความสะอาดหลังสัก ยาชา หรืออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่ผมลงไปในบางคลิป ก็ทัก inbox มาที่เพจ JoJoe Perfect ได้เลยนะครับผม หรือว่าเฟซส่วนตัวแฟนผมสวยใสและสติ หรือถ้ามีอะไรสอบถามเชิงลึก หรืออยากจะคุยกับผมเป็นการส่วนตัวก็ที่ Facebook sarawut sodsee แต่จะตอบกลับช้าหน่อยนะครับผม ผมจะตอบทุกวันหลังเลิกงาน แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดเบื้องต้น เช่นราคาคร่าวๆ หรือว่าสถานที่ตั้งร้านหรืออะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ทักไปที่เพจจะง่ายกว่าครับ แฟนผมเป็นแอดมินจะตอบทั้งวันเลย สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ
I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, I'm in love, I'm in love.